หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถสวยๆไมล์สองแสนสาม ผมเอากำไรไม่เยอะหรอกบอกแล้วไงคันนี้เป็นรถที่คนรู้จักเอามาขายให้คือเขาอยากได้เยอะผมเลยว่ามันได้เยอะไม่ได้หรอกไมล์มันเยอะเพราะไมล์มันวิ่งสองแสนสามแล้วแต่รถเดิมดีเอางี้ละกันผมบอกเลยนะว่าผมซื้อเข้ามาดูนะเจ้าของรถนะผมพูดตรงๆเลยนะผมซื้อกับคุณเท่าไหร่ซื้อกับพี่ไปหกแสนสามใช่ไหมครับผมแล้วผมบอกว่าผมจะขายให้ที่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันอ่ะซื้อหกแสนสามจะขายหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันในตามสภาพนี้อ่าจะขายในราคานี้ถ้าผมขายได้ในราคานี้ผมจะคืนให้คนรู้จักของผมเนี่ยอีก สองหมื่น ผมเอากำไรไม่เยอะหรอกบอกแล้วไงเอากำไรไม่เยอะแต่ว่าถ้าให้ผมเก็บงานถ้ามันช้าให้ผมเก็บงานมันงานก็เก็บอะไรไม่เยอะหรอกผมจะต้องขายแพงกว่านี้เพราะว่าถ้าผมจะมาจัดไฟแนนซ์ผมต้องขายได้แพงกว่านี้ด้วยเพราะว่าประกันชั้นหนึ่งผมต้องแถมทะเบียนพรบองค์โอนค่าเซลล์ค่า marketing ค่านั้นค่านี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเข้าใจนะเจ้าของรถเข้าใจไหมครับมาดูผมเลยบอกว่างั้นถ้าอยากได้เยอะเป็นคนรู้จักไงอยากได้เยอะฝากขายไหมล่ะเขาว่ามันจะได้เงินช้าอยากขายเลยนะโอเคตกตกลงก็ได้ไหมหกแสนสามเขาว่ามันมันถูกจังเพราะไมล์มันเยอะไงนี่ดูดูเลขไมล์ อ่าแต่ถ้าผมขายได้หกเก้าเก้าในราคาตัดตามสภาพนี้นะผมจะคืนให้พี่เขาอีก สองหมื่น แต่เมื่อวานนี้ผมโอนไปให้แล้วได้แม็กเห็นเห็นบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วมาขายทำไมอะ <laughs> แทนที่จะเสียดายตังค์แต่ไม่เป็นไรใครอยากได้แม็กนี้หรือว่าอยากได้แม็กเดิมเปลี่ยนได้อ่าคนรู้จักกันคนรู้จักกันก็ซื้อช่วยนี่เห็นไหมมันมีแผลตัวนี้อ่าแต่ไม่ได้ชนอะไรนะหมายถึงว่ามันเขาเรียกมันเขาเรียกว่าอะไรนะสุยสุยสุยนิดนึงว่ายืนขวางอะไรอยู่ไหม เอ๊ะเดิมดีไหมท้ายไม่โดนนะ อ่าท้ายไม่โดนไม่เคยขายทำสีนะท้ายไม่โดนนี่คือตามสภาพนี้เลยเพิ่งมาขายผมเมื่อวานตอนเย็นเข้าใจเหตุผลไหมครับพี่ คือถ้าอยากได้เงินเร็วก็ต้องขายถูกมันถึงจะไปเร็วออกเร็วแต่ถ้าจะให้ผมมาเก็บงานทำดีๆทำสวยๆใหม่เนี่ยมันต้องขายแพงขึ้นแต่มันจะช้าถ้าพี่อยากได้เงินเร็วก็ต้องขายแบบนี้โอ้โหนี่ไงเขาขี่มาจากไกลด้วยนะคนรู้จักขี่มาจากไกลด้วยนะอ่าเห็นไหมพอขี่ไกลไหม
เสบียงเสบียงไกลแน่นอนครับแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บออกให้นะเขียวเขียวเดี๋ยวเก็บออกให้ด้วยนะ <laughs> อ่ามาดูภายในเป็นตัว วี ปียี่สิบเอ็ดนี่เป็นตัว วี ปียี่สิบเอ็ดอ่าเจ็ดที่นั่ง ฟอร์จูเนอร์ มาดูห้องเครื่องดีกว่าไม่พูดอะไรหน่อยเหรอไม่ช่วยพูดอะไรหน่อยเหรอ อ๋ออ่ะดูหัวน็อตดูแผ่นเพจ อืมดูคานหน้า เห็นไหมกลมทุกเม็ดโอเครถสวยรถสวยครับแต่ไมล์มันเยอะไปหน่อยนึงสองแสนสามอ่า โอเคครับอ่ะถ้าสนใจพ่อค้าคนไหนที่คิดว่าเอาไปปล่อยต่อได้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันรถสวยๆไมล์สองแสนสามรถเดิมดีเลยนะสียังไม่เคยเคลมตรงไหนเลยแต่ว่าจะต้องมีแผลสดข้างหลังหน่อยนึงเอาไปทำกำไรต่อใครมาอยากฝากขายก็ได้แต่มันจะช้าถ้าอยากขายเร็วต้องขายราคานี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะคืนเงินให้เจ้าของรถด้วย สองหมื่น ถ้าถ้าเกิดลูกค้าไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะคืนให้หรือว่าถ้าเกิดว่าตัดไม่ออกเดี๋ยวผมต้องมาเก็บงานให้สะอาดสะอ้านเก็บสีเก็บสันใหม่มาขายแบบจัดไฟแนนซ์แบบนี้แต่ราคาจะไม่ใช่ราคานี้นะเพราะเราจะต้องเสียประกันชั้นหนึ่งทะเบียนพรบอะไรเพราะเราพวกนี้เราแถมหมดโอเคครับผมฝากไว้ด้วย ฟอร์จูเนอร์ ตัว วี ปียี่สิบเอ็ดสวัสดีครับ